สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฐานะครับวันนี้พามาชมโครงการบ้านพอเพียงนครปฐมยี่สิบแปดนะครับวันนี้ก็คือมาอัปเดตนะครับว่าได้ทำอะไรเพิ่มเติมไปแล้วบ้างนะฮะเดี๋ยวมาตามดูกันครับผมถ้าเกิดได้ดูคลิปก่อนหน้านี้สองคลิปใช่ไหมฮะโซนนี้นะครับยังไม่ได้ทำการปรับแต่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากครับทุกคน ใครสนใจนะสามารถแวะมาดูโครงการจริงได้นะครับ โซนนี้ทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่นะครับลูกค้านะครับที่มาซื้อโครงการนะสามารถมาจอดรถได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นที่ใช้สอยของส่วนกลางนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูโครงการนะครับผม โซนด้านบนที่พี่ๆเห็นอยู่นะครับตอนนี้นะ โซนนี้นะครับตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมีน้ำมีไฟพร้อมนะครับแปลงนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวานะครับเดี๋ยวพาพี่ๆเข้ามาชมเลยนะ นี่เลยนะก็จะมีไม้ล้อมนะครับลงไว้ให้นะครับ หลายต้นมากนะครับในพื้นที่แปลงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาครับ นี่เลยฮะ ปลูกบ้านได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ทางโครงการเองนะครับมีรั้วคาวบอยนะครับล้อมไว้ให้นะครับแบ่งเขตไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ทางเข้าจะอยู่ด้านนี้นะครับ พูดง่ายๆเข้าโครงการมาปุ๊บเนี่ยพี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยอยู่ตรงโซนมุมนี้เลยนะครับ พี่ๆสนใจนะครับลองทักเข้ามาได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวานะครับ สวยนะครับ สามารถนัดเข้ามาชมแปลงจริงได้นะครับ พี่ๆมาบอกเฮ้ยมีอยู่แค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าจะจอดรถยังไงเผื่อญาติฉันมาโน่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงพี่ ที่จอดรถนะครับจอดได้หมดเลยนะครับเนี่ย ที่เห็นเป็นลานหินนี่คือจอดรถได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับพี่ แวะเข้ามาดูได้นะครับรีบซื้อครับพี่ผมบอกเลยไม่ต้องตัดสินใจนานนะเพราะว่าที่มันจะขึ้นทุกๆวันนะครับ ซื้อที่มันไม่เคยลดครับมันจะมีแต่เพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญนะครับ จากตัวโครงการนะครับไปทางด่วน มอเตอร์เวย์สายแปดสิบเอ็ดนะครับกาญจนบุรีนะครับ ขับรถจากที่ผมยืนออกไปเนี่ยไม่เกินสิบนาทีครับก็ถึงแล้วนะครับถ้ามาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยสะดวกสบายมากครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแปลงบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ